กำลังสร้างบ้านอยากได้หลังคาสีแจ่มๆทนๆจัดให้หน่อยนะ
ได้ครับนายแต่ตอนนี้ผมกำลังฟิตร่างกายเตรียมตัวเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของกระเบื้องหลังคาอยู่ครับ รับรองเคสนี้ไม่มีพลาดแน่นอนครับ
เราจะพาคุณร่วมพิชิตทุกภารกิจเรื่องบ้าน ช่วยเหลือทุกความฝัน ขจัดทุกเหล่าปัญหา พร้อมดูแลครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เพราะเราคือ
SCG Home จัดให้ได้ทุกเรื่องบ้าน
เดินทางมากันที่ร้าน SCG Home บุญทวีวัสดุ อำเภอสอยดาว ติดถนนจันทบุรีสระแก้ว ร้านใหญ่สุดในอำเภอ มาง่ายหาไม่ยากแน่นอน
สวัสดีค่ะ SCG Home สอยดาวบุญทวียินดีต้อนรับค่ะ
โอ้อืม
น้องน้องทำอะไรครับผม
อืม พอดีผมกำลังทดสอบความแข็งแรงของกระเบื้องอยู่ครับพี่
ใช่น้องเป้หรือเปล่าครับผมที่ติดต่อกันไว้นะครับ
อันนี้พี่พอตเตอร์เหรอครับ
อ่าใช่ครับผม
เอ็กเอ็กโต พาตเตอร์
ผมพอตเตอร์เฉยๆครับผม
อ่าไม่ใช่เหรอฮะ
อ่าครับผม
ที่นี่มีหลายโซนมากเลยนะครับขายสินค้าและบริการอะไรยังไงบ้างครับพี่
นอกจากตัวงานหลังคา มีสินค้าอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกมากมายนะครับผมมีตัววัสดุตกแต่งบ้านวัสดุก่อสร้างพร้อมบริการติดตั้งครบวงจรรวมถึงเครื่องมือช่างและก็สีเคมีภัณฑ์นะครับ
ผมมีเคสจากน้าหนุ่มแล้วแกให้ผมเนี่ยมาช่วยเลือกกระเบื้องหลังคาให้ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับมาถูกทางแล้วครับผมก็คือถ้าในดูในส่วนของงานสินค้านะครับเราก็จะมีสองช่องทางในช่องทาง เอสซีจีโฮม ดอท คอม ซึ่งลูกค้าจะสามารถดูตัวข้อมูลสินค้าเบื้องต้นก่อนก่อนจะเดินทางมาที่ร้านนะครับแต่ถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูที่ร้านเราก็จะมีตัวอย่างกระเบื้องตัวโชว์รวมถึงตัวสีกระเบื้องตัวจริงแล้วก็ตัว mock up สินค้ารวมถึงอุปกรณ์ของงานหลังคาทั้งหมดครบเบ็ดเสร็จเลยซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปชมตัวสินค้าตัวจริงเบื้องต้นก่อนรวมถึงตัว mock up ตัวโชว์
งั้นรบกวนพี่พอตเตอร์พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
เฮ้ย Expecto Patronum อันนี้มันเป็นกระเบื้องอะไรยังไงเหรอพี่ดูสวยจัง
พวกกลุ่มกระเบื้องตัว excella นะครับเป็นเซรามิกก็จะแบ่งออกเป็นสามรุ่นมีทั้งรุ่นคลาสสิกนะครับผมรุ่น modern
คลาสสิกโมเดิร์น
นะครับแล้วก็รุ่นเกรสนะครับผมคลาสสิกเนี่ยก็เป็นบ้านสไตล์คลาสสิกนะครับออกสไตล์
ครับ
contemp นิดนึงนะแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มตัวหลังคาแผ่นเรียบเนี่ยก็จะเป็นบ้านสไตล์
อืม
modern
จริงๆแล้วคนจันทบุรีเนี่ยเขานิยมชอบสีไหนกันบ้างเหรอครับ
หลักๆเป็นสไตล์โทนสีเทานะครับผมในช่วงปีสองปีนี้ก็จะเป็นโทนแบบนี้มากกว่าแต่งบ้านง่ายนะครับสไตล์ออกบ้านเทาควันบุหรี่หรือว่าจะเป็นสีที่เป็นเทานกพิราบทั่วไปก็ได้เหมือนกันครับผม
อ๋อ เขาเรียกว่าสีควันบุหรี่เหรอครับ
อ่าครับ
แล้วอย่างนี้นะหนุ่มเขาไม่สูบบุหรี่เขาจะใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อใช้ได้เหมือนกันที่นี่มีสีควันกัญชาไหมครับ
ครับผม จะเป็นใกล้เคียงนะครับผมอาจจะเป็นใกล้เคียงนะครับ
อ๋ออ่ะแล้วอันนั้นต้นอะไรครับพี่
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับตัวนั้นเป็นต้นไม้ตกแต่งเฉยๆครับ
ตกแต่งเฉยๆเหรอ
ใช่ครับตกแต่งเฉยๆครับ
สงสัยผมนอนน้อยครับผม โอเคเลยครับผมว่าแบบนี้แหละแล้วหนุ่มน่าจะชอบต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับพี่
สำหรับกลุ่มกระเบื้องหลังคา excella นะครับพื้นที่หลังคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตารางเมตรตัวกระเบื้องพร้อมอุปกรณ์งานติดตั้งจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม แสนบาทสำหรับกระเบื้องตัว cpac พื้นที่หลังคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตารางเมตรเหมือนกันกระเบื้องหลังคารวมอุปกรณ์งานติดตั้งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทครับ
มีบริการมุงหลังคาด้วยเหรอครับพี่
ใช่ครับเรามีบริการมุงหลังคาแบบเบ็ดเสร็จครบวงจรเลยครับเป็นทีมช่างที่ผ่านการอบรมของ SCG เองเรามีรับประกันสูงสุดนาน สิบ ปีเลยครับได้หลังคาที่มีคุณภาพและก็แข็งแรงแน่นอนครับ
ทั้งแข็ง ดีดีดีนอนได้ไหม
ได้ครับเต็มที่เลยครับ
ผมส่งแบบตัวอย่างให้น้าหนุ่มแล้วครับแกชอบมากเลยแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
ส่งตัวแบบก่อสร้างมาให้ทางเรานะครับเพื่อให้เราถอดแบบประมาณการสินค้าในส่วนของงานหลังคาตัวนี้เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับก็คือจะเป็นรายการกระเบื้องหลังคาอุปกรณ์แล้วก็ใบเสนอราคานะครับแต่ถ้าทางพี่หนุ่มนะครับสนใจตัวบริการติดตั้งหลังคาเบ็ดเสร็จของเราเราก็จะทำใบตัวเสนอราคาเนี่ยแนบตามไปด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผม
อืมผมสนใจอยากจะสร้างบ้านอีกสักหลังอะพี่แต่ต้องการเสาแค่เสาเดียวเนี่ย
เสาเดียว
ปักอยู่ตรงกลางเลย
ผมผมขอโฟกัสบ้านหลังใหญ่ก่อนครับ
หลังจากพี่พอเตอร์ส่งใบเสนอราคามาให้ผมผมก็ส่งให้น้าหนุ่มต่อน้าหนุ่มโอเคมากเลยครับพี่สำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่พอเตอร์มากเลยนะครับผมมีอะไรอยากจะแนะนำคนพื้นที่บ้างไหมครับ
ครับสวัสดีครับ ก็สำหรับคนพื้นที่เนาะแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับถ้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านเราร้านเราก็จะมีพวกสินค้านะครับที่ครบครันหลากหลายนะครับมีทางผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาพร้อมออกแบบประมาณการเรียกได้ว่ามาครบจบในที่เดียวครับ
อีกหนึ่งร้านที่ตอบโจทย์ความต้องการเรื่องบ้านของคนจันทบุรี และพื้นที่ข้างเคียงได้อย่างดีทีเดียว ไม่ต้องเดินทางเข้าเมืองไปไกล ก็จัดให้ครบจบทุกเรื่องบ้านได้เลยครับ
หลังคาสวยมาก SCG Home จัดให้ถูกใจจริงๆ
ตอนเป็นเด็กแม่ผมบอกว่าผมเป็นคนหัวแข็งผมไม่เชื่อหรอกว่ากระเบื้องพวกเนี้ยมันจะแข็งเกินหัวของผม แม่ไม่ใช่ safe zone อีกต่อไป